นะครับงานงิ้วดำใช่ไหมครับ
งิ้วดำเช่นกันหน้าดินครับ
นาดิน นาดินปลาจีนครับ นี่ครับปลารวม
ขึ้นเลยเขาบ่ได้บัตร
เบาครับเบาครับ โอ้ย พี่น้องครับอู้
อะไรของถูกในของถูกใช่หน่อย
โอ้
ออกบานมาป้า
หนึ่งสองสาม
หมดธรรมดา
อ๋อ ไม่ได้หน่อยเลยพี่น้อง จีนล้วนๆเลยครับเขาเลยครับเด้อปลาจีน อย่าได้ร่วมฝูงครับ
ครับผม
ครับส่งผลงานครับงิ้วดำวันนี้ครับผลงานปลาจีนครับปลาร่วม หลิวนะครับหลิว
โอ้ โอเคครับ งิ้วดำครับผม งิ้วดำนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับนี่เลย
คุโยครับ
โอเคครับ ผลงานพระเอกครับวันนี้พระเอกครับ พระเอกงิ้วดำครับวันนี้ มันคือคือหน่อยแท้มันขาดเบิด
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยผู้เดียว
ร้านตั้งใกล้ๆนั่นละ
เออร่วมกันนี่ เออ มาครับพี่น้องเออ เออ ของแท้ครับ ส่วนด้านนั้นเนี่ยกลางนี่
เนี่ยเด็ดเนี่ยเด็ด
นั่งนั่งนั่ง หนึ่งสอง สุดยอดครับ
ระวังเหยียบแม่เลย
ปลารวมครับสามกระชัง
พวกเจ้ากินข้าวก็อีหยังพวกเจ้าขึ้นมา
หนึ่งสอง
ขอจะสูนี่จริง
โอ้ เอาเพื่อนเนี่ยเอาแม่ไหมครับเอาแม่
ว่าแม่บอกจริง
เอาแม่ เอาโดดย่าย
ลองนุ่งเถอะ
โอ้พี่หน่อย เห็นอ้นครับพระเอกวันนี้ พระเอกครับพระเอก
โดนเอาแล้วเนี่ยไปปล่อยจะตัวนั่น
เอาเอาเอาเลย
เอามาเลยหำ
เอาตัวแข็งแรง
เออ
หาตัวแข็งแรงก่อนเด้อตัวตาใส่ตัว
เออมา ดีนา
ดอกยานมันตาย
ดีนาในการเลยเฮา
อันนี้แม่ได้อยู่บ่ลูก
โอ้มีตัวอันนั้นของผมเขาเอาไปปล่อยมีมีมีตัวเดียว
ปล่อยไปปล่อยไป
เดี๋ยวจะขึ้นให้ สุดยอดครับมึง ว้าว
ป้าลูก ลูกชายก็คือหมานเถอะมัน
สุดยอดครับเอเล่ครับพี่น้อง ว้าว
มันสิหักขนาด
นี่ครับสุดคู นาดินครับพี่น้องปลาจีน นี่ครับนวดใส่กันเลยครับเนียนกิบ ทั้งฉุนทั้งหอมจักยังสารพิ ผลงานขาเบิ้งครับเด็ดแน่นอน
เด็ดครับงิ้วดำเด็ดครับ
สุดยอด ไปแล้วครับเขารถครับ ไอ้มันมันหลวมอยู่เงี้ยเงี้ยครั้งนึงเออ เรียบร้อยครับเจ้าน้ำข้าวพูดวันนี้
โอ้ผมเป็นสมาเลย
เต็มครับเต็ม ห้าสิบไม่อยู่ครับหกสิบโลครับ
รอเลยครับ